นี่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 
ใช่เหรอ
เสียงเบสหรือเสียงเชี่ยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองประสานเสียงกันนะครับผม
ตัวอักษรมันปัง
ใจ ต้องทำที่ลอยเอาไว้ด้วยความงาม อยู่แล้วคง ที่ จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของ
คน
ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ
ในค่ำคืนที่ฟ้า อยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมี
เพื่ออะไร
มันโดดไม่ได้มันไม่เหมือนบ้าน
คืนที่ลงเราจะทำ
ยีว่ามา
ไปในค่ำคืนที่ฟ้า
นานไม่ยาว ตอนนี้
ไอ้สัตว์บอกว่าอย่าโดนกล้องไอ้ชนตีน เอาใหม่เกิดเหตุการณ์เอ็กซิเด้นเกิดขึ้นนิดนึงนะครับผม